สวัสดีค่ะ คลิปนี้เด็กๆบ้านแมวจรนอนมหาไทย จะมาขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ได้ส่งอาหาร และส่งกรงมาให้ค่ะ กรงใหญ่นี้คุณเอกสิทธิ์ส่งมาให้ค่ะ และกรงเล็กลงมาก็เป็นแม่เกรียงค่ะ
ซีลิน
ส่งมาให้วันแรก เพื่อแยกน้องออกจากพี่ๆก่อนค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ส่วนอาหาร ต้องขอขอบพระคุณแม่นาเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆได้กินอิ่ม ไม่อดกันแล้วค่ะ มีทั้งอาหารเม็ด อาหารเปียกนะคะ มีทั้งขนมแมวเลีย มีทั้งขนมขบเคี้ยว เด็กๆได้กินอิ่มท้องค่ะ ไม่ร้องขอกันเหมือนเมื่อก่อนแล้ว กินเสร็จก็จะดูมีความสุขกันแล้วค่ะ คราวนี้ แม่ปุ้ยและเด็กๆทั้ง สิบห้า ชีวิตนะคะ ขอขอบพระคุณ และขออวยพร ให้ท่านได้มีได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆ มีสุขภาพแข็งแรง อย่าได้มีอุปสรรค อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ขอให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ